สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟเคอาร์สมาร์ทคาร์ครับ วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่น Civic ให้ถึง 2 คันด้วยกันนะ ท็อปเท่ากันต่างกันแค่ปีเท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันได้เลยครับ คันแรกนี้ครับผมเป็น 1.8 EL นะ ตัว Civic FC ครับ ปี 2017 519,000 บาทเท่านั้นครับ นี่ดีไซน์ด้านหน้าหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ตามปีที่เขาได้ดีไซน์ผลิตออกมานะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือพวกชุดหน้าเนี่ยก็คือได้แท้โรงงานหมดเลยนะครับ พวกชุดไฟโปรเจคเตอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับหล่อๆนะคันนี้ก็คือมีเป็นไฟ daylight มาแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ อ่ะนี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆนะ ไม่ได้มีการปรับแต่งมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นขนาด 1,800 ซีซี นะครับผมเครื่องยนต์4สูบนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเน้นเรื่องของโปรโมชั่นวันนี้นะครับ อ่ะนี่ครับล้อแม็กนะจะเป็นล้ออัลลอยขอบ16 เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้ว 4 เส้นนะครับ ก็จะกึงล้อหน้าเงามานะครับข้างในก็จะเป็นสีดำเงา มีไฟเลี้ยวมุมกระจกครับ คิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อยนะ มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัวนะครับผม
เข้าไปนั่งเลยพี่
อ่ะได้เลยครับ
มีอะไรบ้างภายในพี่
นี่เลยเริ่มจาก เบาะ ปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวชอบนะคือจริง ๆ แล้วอ่ะเบาะไฟฟ้าข้อดีก็คือไม่ต้องแบบลากกืดการ์ดปืดป้าดอะไรอย่างงี้ ค่อยๆ ใจเย็นๆนะครับผม เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทเนี่ยมันตอบโจทย์ใช้งานง่ายนะครับ และที่สำคัญครับเลขไมล์แค่ 79,000 โลครับ นี่นะ 79,000 โล แล้วก็พวงมาลัยในหุ้มหนัง มีระบบ multifunction แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับผม มีจอแบบ touch screen นะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง มีเส้นกะระยะให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้คือพวงมาลัยมันเอียงอยู่นะ เดี๋ยวจะว่าทำไมถอยมาแล้วเส้นมันเอียงนะครับ แล้วก็มีเป็น นี่ครับกุญแจรีโมท2ดอกครบครับผม ที่สำคัญครับ ใบ cer warranty การตรวจสภาพนี่เล่มหนาๆอย่างนี้เลยนะ
ลูกค้าไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่เล่มหนาเตอะเลยนะครับ แล้วก็โดยรวมก็ถือว่าสะอาดสะอาดนะภายในนะครับผมส่วนตัวก็ชอบแหละนะครับ เพราะว่าใช้งานได้สะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ใช้งานง่ายเบรกมือก็แบบ ไฟฟ้า โอเคครับ ตอนดับรถก็ ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว แค่นี้เองนะครับ หรือจะสตาร์ทลงสตาร์ทรถอะไรเนี้ยได้ที่รีโมททั้งหมดเลยนะครับ หรือจะเปิดฝาท้ายก็เปิดได้ที่รีโมทเหมือนกันนะครับ โอเคไปดูในจุดอื่นกันต่อ ดิสเบรก4ล้อนะครับผมรับประกันเรื่องของโครงสร้างนะครับคุณลูกค้าว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ด้านท้ายคันนี้ก็คือเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมีข้อเปรียบเทียบกับคันนู้นให้ดูว่าคุณลูกค้าชอบสไตล์ไหน นะครับ
เปิดหน่อยได้ไหมฮะ
เปิดได้ครับ
ไหนมาบ้างด้านท้าย
เปิดได้เยอะเลย <laughs> นี่ให้ดูนี่กัน
ไหน
นี่เนี่ยรอย mark รอยอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเป็นอาร์คให้อยู่ครบนะ โอเคต้องแบบกระซิบพูดเบาๆ เดี๋ยวเขาได้ยิน อ่ะนี่ครับ
โหได้ยางอะไหล่ด้วย
ล้อยางอะไหล่มีให้แล้วก็พวกชุดเครื่องมืออุปกรณ์เบื้องต้นมีให้เรียบร้อยนะ
รถป้ายแดงไม่ได้แล้วนะยางอะไหล่ตอนนี้ รถเก๋ง
เออได้ครับ
เอาได้อยู่หรอ
จะได้แบบในเวทรถใหญ่ๆ
อ๋อ
ถ้าแบบเวทรถเล็กๆเนี่ยไม่ได้แล้วจะเป็นชุดป้ายยาง นะครับ
ไปยัง
หรือ ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารุ่นใหม่ๆที่เป็นรถเก๋งใหญ่อ่ะยังได้ล้อยางอะไรมาอยู่หรือเปล่านะอันนี้ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่อ่ะมาดูด้านนี้ครับ
สามารถเปิดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับผมก็รองรับน้ำมัน E85 นะ จะบอกให้โอเคนะครับแล้วก็มาดูด้านนี้ก็สักนิดหนึ่งไหม เดี๋ยวให้อมเข้านิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวแวะดูแผ่นเพจด้วย นี่ครับแผ่นเพจเขียวๆ เป็นรหัส MRHFC นะครับผมเครื่องยนต์ R18Z นะครับโอเค ผ่านกันไปครับผมปี 17 นะครับเลขไมล์ 79,000 โล
ย้ำกันหน่อย
519,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้คือจอดเอียงซ้าย คันนี้จอดเอียงซ้ายนะส่วนคันนี้จอดเอียงขวามาคันถัดมาครับคันนี้ก็จะได้เป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับรวมไปถึงปีใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับตัวท็อป 1.8 EL เหมือนกันครับผมปี 2018 ครับ 539,000 บาทจะแพงกว่าคันนี้อยู่ 20,000 เพราะว่าปีมันใหม่กว่า นะครับผมอ่ะเริ่มดูรับชมกันได้เลยด้านหน้าดีไซน์เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยว เปิดฝากระโปรงให้ดูเครื่องยนต์กันก่อน วันนี้อากาศร้อนนะต้องขออภัยด้วย นะครับรีวิวไปปัดเหงื่อไป เพราะว่า โดยรอบนะฝนเขาตกหมดเลย มี KR นี้แหละ
ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตกเวิร์กนี้ไม่โดนฝนเลย นี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆนะไม่ได้ปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้น ขนาด 1,800 ซีซีนะครับ4สูบอัตราเร่งนี่คือ จี๊ดจ๊าดแน่นอน
ตีดตีดเลย
ใช่ครับช่วง บางทีแบบว่าที่แบบเติมคันเร่งไปมันมาตลอดนะสำหรับเครื่องยนต์ 1,800 NA เนี่ยถ้าว่าเครื่อง 1.5 เทอร์โบใช่ไหมบางทีช่วงต้นมันมามันเฮลมาเลยแต่ว่าช่วงของ 120 140 เป็นต้นไปมันอาจจะเริ่มหน่วงๆแต่ถ้า NA เนี่ย เฮลตลอดนะครับผมอ่ะ มาดูรอบคันกันครับ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านะล้อแม็กเดิมศูนย์นะ ได้ยางใหม่4เส้นนะครับ
ดูภายในว่าสะอาดหรือเปล่าคันนี้
สะอาดนะครับเนี่ยท็อปเหมือนกันออปชั่นเท่ากันนะครับ
เลขไมล์เท่าไหร่
ไอ้ที่จีจ้าจีจ้าไม่ใช่เหรอชอบ ส่วนตัวชอบเป็นคนที่ชอบแบบซีวิกอยู่แล้วไง
อืม
โอเค
โอเคครับ
นะครับ นี่จอทัชสกรีน นะ มีกล้องถอย
เหมือนกัน
เรียบร้อยนะครับผม นี่เอียงขวา
ภาษาชอบ
เอียงขวาภาษาชอบใช่ไหม
นะครับ
คันนู้นเอียงซ้ายไม่ใช่หลัก เห็นเขาว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวนี่คือแม่ยายค่อนข้างรัก <laughs> อ่ะนี่ครับ แล้วก็จะมีพวกปุ่มสตาร์ทพวกเนี้ย แล้วก็ย้อนกลับมานิดนึงปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
บางทีบางท่านหาเอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะเอาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย
หางปึ๊กอะ
ใช่ มันก็จะดีดขึ้นมานะครับ ส่วนที่เหลือก็คือพวกเบรกมือไฟฟ้า เกียร์ออโต้พวกเนี้ย เลขไมล์แสนนิดๆนะครับ เข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยว
นี่ถ้ามีโอกาสได้ซื้อนี่จับซื้อเลยไหมคันนี้
ใช่ ถ้างวดนี้เข้านะ ซื้อจริงๆ แน่นอน Honda Civic นะครับ ก็คือเราเน้นขายโครงสร้างเป็นหลักดีกว่าวันนี้นะครับผม แล้วก็ได้โปรโมชั่นที่ดีราคาที่ดีไปอีกด้วยนะครับ ติดเบรก4ล้อนะครับ ด้านท้ายก็เหมือนกัน รถเดิมๆท่อเดิมๆนะ มีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องถอยให้ แล้วก็มีนี่หางหลัง นะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะผมเรียกว่าหางหลัง หางหลังเท่ด้วย
อ้าว
เอา
อะไรโอ้โหอี
ขาย โอ้
เซอร์
แหม อยู่มาตั้งนานขายนะครับเขาเรียกว่าแอบขาย
แอบขาย
แอบขาย แอบไงคอนเทนต์ของเรา โอเคครับ นี่ล้อยางอะไรมีให้นะเหล็กหูลากนะครับ แม่ลงแม่แรงที่ ถอดล้อพวกเนี้ยมีให้ครบเลย แอบขายครับผม แหม
ตลอดเลยครับแอบขายอ่ะ
<laughs> ตลอดอ่ะมาดูด้านนี้กันนะครับผม นี่
นี่ให้ดูด้านหลังด้วยอ้าว อะไรน่ะมันคืออะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูดิ
539,000 บาท
นี่ครับราคามาให้เลย
นี่ 1.8 EL นะ ตัวท็อปเลย โอเค
นะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังนิดนึงนะครับ เบาะหนังแท้โรงงานสวยๆเลย โครงสร้างเดิมนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนผม การันตีให้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งตัวเบียร์การันตีไปแล้ว แต่หลายท่านอาจจะไม่เชื่อไม่อะไรไม่เป็นไรนะครับ ผมมี บริษัทชั้นนำ นะครับ มาจากญี่ปุ่นตรวจสภาพให้
ยิ่งใหญ่ดิ
แน่นอน นะครับผม แวะดูนี้นิดนึง นี่มุมกล้องรูปแบบใหม่ นะครับเบาะหนังแท้โรงงานนะสวยๆเลย โอเคครับแผ่นพวกแผ่นเพจอยู่ที่เดิมครบครับ
โอ้ยลำบากเนาะตรงไหนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไร อ่ะก็คือเน้นความสวยความงามเป็นหลักนะครับ เรื่องของออปชันเนี่ยลูกค้า เห็นเป็น ที่เขาเรียกว่านะเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับคันนี้นะครับผม เอียงขวานะ 1.8 EL ตัวท็อปครับ ปี 2018 สีขาวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ 539,000 บาทเท่านั้นครับ ส่วนคันด้านนี้ คันที่มันเอียงซ้ายอันนี้นะครับ ปี 2017 ครับ 1.8 EL ตัวท็อปเหมือนกัน ออปชันเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้ไม่ได้มีชุดแต่งมานะครับผมแล้วก็ได้เป็นสีเทานะครับ 519,000 บาทเท่านั้นครับผมสนใจครับ โทรเข้ามาที่ KR Smart Car หรือแอดไลน์มาที่ @KR Smart Car ได้เลยครับ ชื่นชอบครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ และในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ